ของขวัญมาส่งแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์คุณแม่กันค่ะ
อ่ะ ของขวัญวันเกิดย้อนหลังค่ะ
อะไร โอ้ ซื้ออะไรมาให้ไม่ใช่ว่าใส่แล้วก็หลุดข้างนึงอ่ะ
อืม อื้อหือ
คุณแม่ฉันเนี่ยนะ จะต้องติก่อนที่จะได้ดูของนะ ว่าได้อะไร <laughs> เป็นอย่างนี้ประจำ เขินไงล่ะ ไม่รู้จะพูดอะไร ก็เลยต้อง ติติชมชมไปก่อน
อันนี้ฟองน้ำออกไม่ได้เลยเหรอ
อืม
ว่าแล้ว อันนี้มันทำยังไงเนี่ย
เตะตะข้อ
โอ้ย ถ้าฉันใส่ไปหาหมอแล้ว หมอให้ถอดเลย ตรงเนี้ยมันติดตรงเนี้ยโอ้ยตะขอทำไมมันเยอะจัง
<laughs> ก็จะติดเสร็จ
เออไม่ทันแดกแต่มันไม่ขาดหรอกนะขยิบไม่ดี
อืม
โอ้ยฟองน้ำดึงไม่ออกเลย แต่ผ้านิ่มดีสวยใส่ดี ขอบคุณนะ
ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่คุณแม่เขาบอกเลย และนี่คือ สปอร์ตบราไร้โครงนะคะ เป็นสปอร์ตบราไร้โครงนะคะ ที่ทรงสวยมาก เนื้อผ้ามีความนุ่มสบาย สวย ยืดได้ด้วยนะคะ ใส่กระชับเก็บทรงสวยด้วย ใส่แล้วไม่บาดผิวแน่นอนค่ะ นุ้ย confirm และยังสามารถใส่ไปออกกำลังกายได้นะคะ หรือจะซื้อไปเป็นของขวัญแบบนุ้ยก็ได้นะคะ ตอนแรกนุ้ยก็ไม่รู้ไซส์คุณแม่หรอกค่ะ แต่นุ้ยก็แอบไปวัดตัวคุณแม่ก็เลยได้รู้ว่าคุณแม่ใส่ไซส์อะไร และนี่ก็อีกสีหนึ่งค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ สวยเหมือนกันเลย สีนี้เหมือนแม่จะถูกใจด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีไซส์ให้เลือกนะคะ ตั้งแต่ สามสิบสอง ถึง สี่สิบสอง นะคะ ถ้าใครจะซื้อนุ้ยแนะนำนะคะ ให้ซื้อยกเซตแบบนี้นะคะ จะได้สี่ตัวนะคะ มีสีดำ สีฟ้า สีครีมนะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ ถ้าซื้อแยกเป็นตัวเนี่ย จะแพงกว่านะ ถ้าซื้อยกเซตก็จะได้ราคาแบบในตะกร้าเลย
ขอบคุณนะคะที่ซื้อเสื้อคอยักส่งให้อ่ะ
ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
และแล้ววันนี้ก็มีความสุขทั้งผู้ให้และก็ผู้รับค่ะ บ๊ายบาย